ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้เปิ้ลสายฮานะคะ ก็จะพามาดูว่าวันนี้นะคะ เราทำอะไรกันมั่งนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพอฝนลงเราก็จะนำต้นมะพร้าวนะคะ ที่เราเพาะไว้ ไปปลูกนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมก็มีนะคะ ไปปลูกที่ไร่นะคะ นี่น้องไทเกอร์นะคะ ก็จะมีหน้าที่รดต้นไม้ให้ทุกวันมา พี่น้องขาช่วยกันเนาะ ส่วนตาชาติก็กำลังจะทาสีเก็บตกนะคะพี่น้องขาบ้านของเรานะคะก็ นี่นะคะ ทาสีอยู่นะคะตาชาติก็ไม่ค่อยชอบใส่เสื้อนะคะ แผนกทาสีโอ้มีเสียงเพลง นี่นะคะ ในครัวของเราเด้อพี่น้องขาวันนี้ช่างไม่มานะคะ บอกว่าเป็นวันแรงงานนะคะ ครัวของเรานะคะ ก็เปรียบเสมือนนะคะกำลังจะเสร็จนะคะ ก็ปูกระเบื้องนะคะ นี่คือนะคะเป็นกระเบื้องเก่านี่ก็เป็นห้องน้องไทเกอร์กับห้องตาลอยนะคะ แล้วก็ นะคะนี่เป็นห้องครัวนะคะที่ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเนาะแต่ทุบนะคะแล้วก็ขยายออกไป ส่วนตรงนี้จะเป็นชั้นวางของนะพี่น้องคะเอาเตาแก๊สใส่เข้าไปช่างยังไม่มานะคะ นี่นะคะตรงหน้าต่างของเรานะคะก็ ให้ระบายออกเนาะเวลาเราทำอะไรผัดอะไรนะคะ ยังก็ช่างยังไม่มานะคะ ต้องมาฉาบแล้วก็เสร็จนะคะ ใส่ของเปิดตู้อย่างนี้นะคะ เก็บของข้างในนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำเด้อพี่น้องขา นี่ค่ะ ห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ้า นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือห้องที่เราต่อออกมา ห้องน้ำที่เราต่อออกมานะคะ ส่วนตาชาติก็กำลังเลงอยู่จะทาสีนะคะ ตาชาติทาสีบ้านนะคะ ฝีมือนะคะตาการทาสีก็จะเป็นของตาชาตินะพี่น้องเพราะเราไม่จ้างนะคะ อันนี้คือเป็นห้องส้วมเด้อพี่น้องเด้อห้องส้วม นี่ห้องส้วมก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องขา ห้องส้วมก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มีงานเก็บตกนะคะ ก็แค่นะคะ เหลืออยู่แค่ตรงนี้นะคะ ตรงประตูแต่ช่างไม่มาเดี๋ยวช่างมาก็จะมา เก็บตกตรงขอบประตูนะคะ ขอบประตูนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะเป็นตรงซิงค์หรือว่าเขาเรียกอะไรพี่น้องขา ตรงที่เราจะยืนทำกับข้าวแล้วก็เอาของเข้าไว้ข้างในนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะนี่นะเราก็จะเอาพวกหม้อพวกถ้วยไว้ข้างในแล้วส่วนข้างบนเราก็จะเป็นที่ทำกับข้าวทำชงลาบชงก้อยพี่น้องขาตรงนี้ก็จะเป็น ถังแก๊สใส่เข้าไปเนาะ มีหน้าต่างนะคะ ก็เป็นที่ไม่ร้อนนะคะ ถ้าเราไม่เจาะนะคะ ตรงนี้ก็จะมืดไปเลยนะคะ มืด ส่วนตรงนี้เราก็จะวางนะคะ วางโต๊ะไม้สักทองนะคะ ของพี่พาร์ทนะคะ ก็คือชุดนี้นะคะ แต่เรายังไม่ทำความสะอาดเนาะ ก็จะวางตรงนี้นะคะ ส่วนเครื่องซักผ้าของเราก็จะไปไว้มุมทางนู้นนะคะ ตอนนี้ตาชาติก็กำลังนะคะกำลังจะทาสีบ้านนะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ชาติก็เดี๋ยวจะติดเหลืองติดแดงบ่ค่อยใส่เสื้อ นี่นะคะกำลังผสมสีอยู่ ไม่ใช่ผสมสีมันจะเป็นสีผสมสำเร็จรูปมาแล้ว ตาชาติก็จะมาเก็บตกนะคะ นี่นะคะ เก็บตก นี่คือนะคะ บริเวณนะคะ นี่ในครัวของเรานะคะ เอาซื้อน้ำมาไป ในไข่ครัวของเรา โอ้ เดินในน้ำโคก เก็บตกฮะเนาะ ห้องน้องไทเกอร์นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องน้องไทเกอร์นะคะ ก็เพิ่นก็นี่นะคะ เป็นห้องน้องของไทเกอร์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะไปเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะคะ เดี๋ยวให้ตาชาติทาสีไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ช่วยกันหลายมือนะคะ พี่น้องขาหลายคนหลายมือแต่ละวันไม่ค่อยได้ทำคลิป แต่พวกเราทำอยู่ตลอดนะคะทำไม่ได้เว้นไม่ได้หยุดเลยค่ะพ่อรอยก็เหนื่อยมากินน้ำแล้วนะคะช่างรอยจากช่างพ่อรอย วันนี้เราก็จะทำเมนูแกงหน่อใหม่ นี่นะคะ พี่น้องค่ะ สีเนาะสีตาชาติก็ทาหมดแล้วนะคะบักพริกข่อยก็ใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องค่ะไม่ได้ซื้อบักพริกจักเที่ยเด้อพี่น้องเด้อตำบักพริกกินพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นนะเอาขี้หมูใส่ให้งามคักต้นท่วมหัวโลดพี่น้องขาใหญ่คักใหญ่แน่ผู้ใดมากกระท่วงแต่บักพริกข่อยบักพริกอันนี้มันเป็นบักพริกเผ็ดเด้อพี่น้องหมากพริกเผ็ดมากมีรสชาติที่เผ็ดจริงๆ นี่นะคะ เอาว่ามันแก๊สดับบ่แก๊สดับตัวนี้สุกแล้วบ่ฮะติดแก๊สเดี๋ยวให้พี่ไทเกอร์มาติดให้กำลังต้มหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกงหน่อไม้ใส่เที่ยงนี้ ติดแก๊สเดี๋ยวให้ไทเกอร์มานะคะ เดี๋ยวเขาสิมาจังหน่อยอดเอา เอาอย่างไปซื้อน้ำแข็งเนี่ยไม่ได้น้อยไปซื้อก็ได้มาป้าโถเสียซาดห่อนพี่น้องค่ะ พัดลมบักใหญ่เลยพี่น้องค่ะพูนะไปพี่น้องค่ะ มาเฮาก็มาเบิงแต่ละมือแต่ละเว้นเด้อค่ะพูนะไก่กับพ่อไก่ห่านกับพ่อห่านคนกับพ่อคนอุ้ยพี่น้องค่ะเบิ่งแน่น้ำกับบ่อึดบ่อยากแล้วเด้อพี่น้องค่ะได้ใส่ซุมื้อตะกี้แล้วว่าสันน้ำก็บ่มีได้ไปซื้อน้ำนี่ขยายคอกวัวเด้อพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องขานี่นะคะ ดูสิคะวัวนะคะ ขยายวัวสองตัวเนาะ ไม่แน่นะคะ อนาคตของเราเด้อพี่น้องเด้อ ไม่แน่นะคะ เผื่อมีโชคมีลาภจะซื้อเอาแม่พันธุ์สักหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ก็เว้าไปตามปากเลยพี่น้อง หามันได้ตามปากเนาะ นี่ พี่น้อง ตอนนี้ช่างนะคะ ตอนนี้ช่างลอย ช่างปานนะคะ แล้วก็ช่างไทบ้านอีกหนึ่งท่านนะคะ ห่านก็ใหญ่แล้วเด้อพี่น้องค่ะ เบิ่งแน่แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ย่างอยู่ในคอกหมูคอกงัวนี่ก็มีความสุขแล้วค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หมูกะนี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ หมูกะโตใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ กินกะบ่คือบ้านคือเมืองเขา อ้วนจนไปบ่รอดพี่น้องขา คันได้ย่างแล้วก็ท้องแก่ขี้ดินไป ลากขี้ดินไป พี่น้อง นี่ก็คือหมู หมูที่นี่คือหมูน่ารักเพิ่นว่า หมูน่ารักเด้อพี่น้องเด้อ กินบ่ได้เด้อ คันกินแล้วพี่น้องสิกลายเป็นหมูน่ารัก <laughs> อ่ะ เราก็มาดูพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ จะต่อขยายคอกออกมานะคะ จะขยายคอกออกมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ ให้กับช่องเจ้เปิ้ลสายฮาเลยเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ บักนาวกะดกดกเนาะ เพราะว่าคอกมันเล็กนะคะ มันชนกันนะคะ อีแม่ดอกจันนะคะพี่น้องค่ะ อีแม่ดอกจันเพิ่นก็บอกว่า อีลูก งัวมันนั่นมันซนกัน นี่ โบกี้ตัวใหญ่มาก แล้วจะชอบแกล้งน้องนะคะ แกล้งน้องนะคะ ก็จะชนน้อง น้องกระเด็นติดฝาคอกค่ะ ปลิวเวินเวินเด้อพี่น้องค่ะ น้องกระเด็นติดฝาคอกปลิวเวินเวิน โบกี้เขาเป็นสายพันธุ์บราห์มันนะพี่น้องค่ะ บราห์มันแดงเนาะ ก็สิโตใหญ่พี่น้องค่ะ เพิ่นก็สิซนน้องฟงดองฟงดอง เราก็เลยต้องกั้นไว้ก่อนตอนนี้ เพราะว่าพอกั้นเสร็จมันไม่มีที่เดินนะพี่น้องค่ะ อีแม่ก็เลยให้ขยายคอกออกนะคะ ตาซาดกะทาสีบ้าน ส่วนพ่อลอยก็เป็นช่างนะคะ พี่น้องค่ะ ก็มีไทบ้านมาซอยนำผู้หนึ่ง แล้วก็น้าปานขุดหลุมซอยกัน คราวเดียวมื้อนี้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมารอเบิ่ง ก็สิสำเร็จในคอกงัวก่อนหน้าฝนสิเข้ามานี่นะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่แดดดีมากๆค่ะพี่น้องค่ะ ที่ว่าบ่ตก ฝนบ่ตกก็เลยต้องรีบทำ เมื่อวานนี้เฮาก็ไปตัดไม้ แต่ว่าบ่สามารถเอาไม้เข้ามาได้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไม้พี่น้องค่ะ เมื่อวานนี้ตัดไม้เอาเข้าบ่ได้ ไม้ยูคาลิปตัส เพราะว่าเป็นวันพระวันศีลใหญ่พี่น้อง เขาถือไทบ้านข่อย เปิงบ้านข่อยถือพี่น้อง บ้านเจ้เปิ้ลสายฮานะพี่น้องค่ะ ก็ถือบ่ให้เอาไม้เข้าบ้าน เข้าบ้านวันศีลวันพระเขาห้ามเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยบ่ได้เอาเข้ามื้อเช้านี่เลยตื่นแต่เช้าๆค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ไม้ทั้งเบิดนี่พี่น้องค่ะก็เอามาเผื่อไว้นะคะ เพื่อเฮาได้เฮ็ดฮั้วนะคะ ให้งัวมันย่างออกมาเล่นนำเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิบ่ขัง นี่ค่ะ ไม้เนาะ ไม้ก็บ่อึดพี่น้องค่ะ แถวนี้นะบ้านเจ้เปิ้ลสายฮามีทุกอย่าง สากกระเบือยันเรือรบพี่น้องนี่ นี่ก็คือไปตัดเมื่อวานนี่ พ่อลอยกับน้าปานเนาะพี่น้อง ก็ไปตัดไม้แล้วมื้อเช้าก็แก่มาเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นไม้ยูคาลิปตัส ข้างหน้าของเฮาก็เป็นลำมันเด้อพี่น้อง เจ้เปิ้ลสายฮาก็สิปลูกมันนำ เตรียมดินไว้แล้วก็ปลูกมันพี่น้องค่ะ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปนี่ล่ะพี่น้อง บาทอันพอได้ห้าได้สิบค่ะ ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ไม้นี่เกินคุ้มพี่น้อง มารถอีแตนหนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ ไปบัดทีนี้ ผักขาก็กำลังโป่ง สงสัยมื้อนี้ก็สิตำบักหุ่งกินอีกล่ะค่ะ ตำบักหุ่งกินอีกคือเก่านั่นล่ะ ผักขากินกับตำบักหุ่งแซ่บ ชมไก่ ชมเป็ด ชมห่านอยู่นี่ล่ะค่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย เฮ็ดอวดสั่วอยู่พี่น้อง เว้าแล้วก็ได้สิมาเด็ดอยู่ ใส่แกง นี่ ใส่แกงอันหน่อไม้ ต้มไว้อยู่คาหม้ออยู่เดี๋ยวนี้ สิแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องค่ะ คันเขาฮ้องอีหยัง บ่มีหนี้มีสินแฮงสำบายพี่น้องค่ะเนาะ คันบ่สร้างหนี้สร้างสินเกิดมานี่ เอ้ย อยู่อย่างพอเพียงกินไปเรื่อยๆ พี่น้อง สร้างคุณงามความดีไปเรื่อยๆ จนกว่าเฮาสิตายจากโลกนี้ไปเนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้ย พี่น้องขานี่ มันต้องเอามีดมาตัดนำเนาะค่ะเนาะ นี่ เฮ็ดอวดสั่วอยู่อดบ่ได้ กินกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งขึ้น ฮ้าว ใส่กับตำบักหุ่งพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ นี่ค่ะ บ่ทันข่อยจักเทื่อดอกพี่น้องค่ะ ข่อยเอาไปกินก่อน อร่อยเด้อพี่น้องเด้อ กินกับตำบักหุ่งก็บ่ได้เฮ็ดคลิปโชว์กินตำบักหุ่งจักเทื่อเด้อพี่น้องค่ะ ย้อนว่าเวียกหลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นข่อยบ่มีเวียกเด้ แต่ข่อยบ่ถ่ายซื่อๆ พี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อการถ่ายมันก็เฮ็ดให้อันข่อยช้าพร้อมพี่น้องค่ะ ล่าช้านำ ก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไปตัดไม้ ล้างแผล เหยียบตะปูนี่ล่ะพี่น้องขา บาดทะยักนี่ล่ะ แต่บ่ทันละเป็นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นว่าก็อย่าให้ตายย้อนตะปูเถาะพี่น้อง ให้ตายแบบอันเฒ่าตายก็ยังไคแน่พี่น้องเนาะ ใส่ล่ะเบิ่งแน่ บักนาวก็มีแต่หน่วยใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ นี่ น่ะ ฝังเสาเรียบร้อยแล้ว ขึ้นแล้วบัดทีนี้ เอ้ย บักนาวก็จะแม่นดกคัก สิต่อออกจากหมู่นี้เนาะค่ะเนาะบาดนี้งัวอนุทางยาง พี่น้อง ชะอมชะอมค่ะพี่น้องผักขา น้าปานเด้อค่ะขุดเดือนขุดเสา โบกี้กินหญ้าเก่งเก่งพี่น้องค่ะโบกี้น่ะตัวใหญ่ๆนั่น น้องลักกี้นี่บ่ค่อยพี่น้องค่ะกินอยู่ แต่ว่าก็กินบ่ค่อยหลายพี่น้องแต่ว่าโบกี้นี่กินเป็นแต่ตัวใหญ่ไปหนาอยู่พี่น้องค่ะ กินไปแต่อัน อ้วนไปหนาโบกี้นี่กินแล้วก็พอแล้วก็ย่างหาเล่นแล้วก็มากินค่อยเล็มๆไป
บ่กินหญ้าบ่งัวน้อยเพิ่นคือบ่กินหญ้า
แม่นกินมันกินหญ้าบ่ค่อยเก่งคืออีโบกี้อีโบกี้กินเก่งเก่ง เบิดมื้อก็เที่ยวแต่กินแต่หญ้าอีลักกี้บัด
มันเป็นตุ่มหมูมันท่านเศร้าครับ
กิน
แต่เขาก็ฉีดยาให้มัน
ว้าย อยู่ซื่อๆก็โยนขี้หินมาใส่กันโอ้ยพ่อใหญ่ปานนี่ก็ได้ พี่น้องจะเห็นบ่บางอย่างนี่ มีหลักฐาน โยนขี้หินใส่ข้อย <laughs> โอ้พ่อใหญ่ปานนี่สำคัญพี่น้องค่ะ
หมูป่วยได้เพิ่น
ฮะ เดี๋ยวพอสลัดสิมาอยู่ใส่เพิ่นมาเบิ่งอยู่มันเป็นหยังมันไอ
มา
หาเรียกไปซื้อๆแล้วพ่อ มารัดข้อน่ะ
ไปดูเจ้าตัวหมูนะคะ พี่น้องค่ะมันแหบแหบแหบไม่รู้เขาเป็นอะไร เดี๋ยวหมอจะมาอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ มันจะแคบแน่เพราะเฮากั้นเนาะแรกๆเฮาก็ปล่อยมันย่าง บัดนี้พอมันย่างแล้วพี่น้องค่ะ มันก็ตำกันส้นกันค่ะ นี่ เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปเด้อพี่น้องค่ะ ตอนต่อไป Japlesaiha ก็สิลงไล่ก่อน เพราะว่าให้เพิ่นเฮ็ดเป็นโครงสร้าง ตีขึ้นแล้วใส่หลังคาแล้ว Japlesaiha ก็สิมาไล่ให้เบิ่งอีกตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแกงหน่อไม้ก่อนเด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ FC ผู้น่ารักทุกๆท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเจเปิ้ลสายฮาด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ดอกจันนะคะ มากๆเลยเด้อพี่น้องค่ะอีแม่ข่อยเนี่ยพี่น้องค่ะซื้องัวให้2โตแล้วก็ขยายออกไปอีกนะพี่น้องค่ะ แล้วบ่แน่นะพี่น้องเนาะอาจสิมีโตที่3เข้ามาก็ได้พี่น้อง บาดที่นี่ก็สิเอาเป็นแม่ได้อพี่น้องค่ะโตแม่เลยผสมแล้วก็สิท้องพร้อม มีน้องได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่างัวน้อยเฮาก็มีแล้วงัวกำลังเป็นสาว2โตเฮาก็สิเอางัวที่เป็นแม่พันธุ์มาเลยบาดที่นี่โตที่3เนาะพี่น้องเนาะ พอดีเลยพี่น้องค่ะก็บ่แน่นะพี่น้องรอรุ่นต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาเดี๋ยวเสียงไม่แล้วพ่อครับ
มา